20 ปีที่แล้วตัดเล็บ 10 ปีที่แล้วตัดเล็บ ตอนนี้
นี่มันเกินไปแล้ว ทำให้ฉันประทับใจจริงๆ ฉันรู้ว่ามันใช้งานดี แต่ไม่คิดว่าจะดีขนาดนี้ นี่แหละที่เรียกว่ามืออาชีพ
ครั้งแรกที่ไปบ้านเศรษฐีในกรุงเทพแล้วเห็นของชิ้นนี้ ฉันตกใจมาก ไม่แปลกใจเลยที่เล็บของคนรวยจะกลมมนและเรียบเนียนทุกวัน
มีโปรโมชั่นแล้ว วันนี้นะ เครื่องตัดเล็บไฟฟ้าในคลังสินค้าของเรา ลดราคาเหลือ 10% พี่น้องมาหยิบไปเลย
เครื่องตัดเล็บธรรมดาตัดไม่เรียบ เล็บที่ตัดออกมายังปลิวไปทั่ว ถ้าไม่ระวังก็หนีบเนื้อได้ง่าย เปลี่ยนมือมาตัดเล็บก็ไม่สะดวก แต่เครื่องตัดเล็บไฟฟ้าไม่มีปัญหาเหล่านี้เลย ตัดเล็บได้ง่ายๆ ไม่หนีบเนื้อ ยังสามารถขัดเล็บให้เรียบเนียน เศษเล็บที่ตัดจะถูกเก็บในช่องเก็บเศษเล็บ รับรองความสะอาดและสุขอนามัย เป็นมิตรกับผู้สูงอายุและเด็ก มีติดบ้านไว้สักเครื่อง สะดวกมากจริงๆ
ขอย้ำอีกครั้ง ฉันคือเจ้าของโรงงานผลิตเครื่องตัดเล็บไฟฟ้านี้ ฉันทำธุรกิจด้วยความซื่อสัตย์ ตอนนี้สั่งซื้อเครื่องตัดเล็บไฟฟ้านี้ ส่งฟรีถึงบ้านคุณ
ของชิ้นนี้ใช้งานดีจริงๆ มันเรียกว่าเครื่องตัดเล็บไฟฟ้า แบบนี้สัมผัสแล้วไม่โดนเนื้อ ใส่เล็บเข้าไปในช่องนี้ มันจะขัดเล็บอัตโนมัติ เล็บที่ตัดออกมาเรียบเนียน ไม่รู้สึกขูดหน้า และเศษเล็บไม่ปลิวไปทั่ว อยู่ในช่องนี้ทั้งหมด มีประสิทธิภาพมาก ใช้งานดีมาก ไม่ต้องคิดมากรีบซื้อเลย เพราะวันนี้เรามีส่วนลดให้ทุกคน ซื้อแล้วคุณจะรู้ว่ามันดีแค่ไหน มีบริการหลังการขายยาวนาน ถ้าคุณได้รับแล้วไม่ชอบ คืนได้ตลอดเวลา วันนี้ราคาดีมากจริงๆ
ต้องยอมรับว่าเทคโนโลยีสมัยนี้ก้าวหน้าจริงๆ เดิมทีการตัดเล็บก็เป็นไฟฟ้าได้ ตัดและขัดอัตโนมัติด้วยปุ่มเดียว ไม่ว่าจะเป็นเล็บยาวแข็งที่ต้องตัดสั้น หรือพื้นผิวเล็บหยาบที่ต้องขัดเงา มีมันก็จัดการได้หมด แม้แต่ตัดเล็บซ้ายด้วยมือขวา ก็ได้เล็บโค้งมนเรียบเนียน ที่สำคัญคือปลอดภัยมาก การออกแบบใบมีดโค้ง สัมผัสด้วยมือก็ไม่บาดผิว ผู้สูงอายุและเด็กใช้ได้อย่างสบายใจ ครั้งแรกที่ไปบ้านเศรษฐีในกรุงเทพ เห็นของชิ้นนี้ ฉันตกใจมาก ไม่แปลกใจเลยที่เล็บของคนรวยจะกลมมนและเรียบเนียนทุกวัน มีโปรโมชั่นแล้ว วันนี้เครื่องตัดเล็บไฟฟ้าในคลังสินค้าของเรา ลดราคาเหลือ 10% มาหยิบไปเลย